เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด อาคารรัฐสภา นายยุทธพร อิสระชัย อาจารย์ประจำวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกล่าวถึงการเคลื่อนไหวทางการเมืองขณะนี้ว่ามีหลายเรื่องบรรจบกันในเดือนมิถุนายนนี้ ทั้งกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และแม้แต่กรณีการยุบพรรคก้าวไกลที่ศาลรัฐธรรมนูญให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ยื่นคำชี้แจงเพิ่มเติม ส่งผลให้เกิดกระแสทั้งข่าวรัฐประหารและการล้มเลิกการเลือกสวโดยส่วนตัวมองว่าสถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นรัฐประหารเพราะภายใต้บริบททางการเมืองแม้ว่าระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยยังไม่ตั้งมั่นหรือเสี่ยงเกิดการทำรัฐประหารอยู่แล้วแต่รูปแบบจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนการใช้ทหารมายึดอำนาจเหมือนเมื่อก่อนเพราะหลังๆพัฒนาการเรื่องการรัฐประหารมีไม่น้อยกว่าประชาธิปไตยพร้อมยกตัวอย่างเมื่อปี สองห้าสี่เก้า มีการรัฐประหารแต่ได้รับการสนับสนุนโดยมวลชนที่มอบดอกไม้ให้และในปี สองห้าห้าเจ็ด มีการรัฐประหารในห้องประชุมมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงคงไม่สามารถล้มรัฐบาลหรือล้มเลือกสวได้ดังนั้นกรณีที่มีกระแสข่าวกระบวนการสามล้มนายยุทธพรขอเสนอล้มที่สี่คือขอให้คนที่คิดแบบนี้ล้มเลิกข้อเสนอเพราะสุดท้ายสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความขัดแย้งจึงขอให้บ้านเมืองได้ไปต่อนายยุทธพรยังมองว่าหากมีการปรับครม.จริงอาจจะมีการดึงพรรคฝ่ายค้านเข้ามาร่วมด้วยและอาจเห็นเหตุการณ์ร่วมรัฐบาลไม่ได้ทั้งพรรคอีกครึ่งยังเป็นฝ่ายค้านนายยุทธพรยังกล่าวอีกว่าความเสี่ยงที่จะถูกยุบพรรคก้าวไกลว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะเมื่อพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า ก่อนหน้านี้เป็นอย่างอื่นได้ยากจึงต้องรอดูว่าเก้าข้อโต้แย้งของพรรคก้าวไกลจะฟังขึ้นหรือไม่เพราะทั้งเก้าข้อเป็นข้อเท็จจริงสุดท้ายถูกยุบพรรคจริงศาลต้องตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคด้วยไม่สามารถวินิจฉัยเป็นอื่นได้ส่วนการที่นายทักษิณออกมาให้สัมภาษณ์ถึงคนในบ้านป่าจะไม่ใช่การส่งสัญญาณการเปลี่ยนขั้วใช่หรือไม่นายยุทธพรกล่าวว่าต้องดูคดีของนายกรัฐมนตรีก่อนเพราะหากพ้นจากตำแหน่งต้องเลือกนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลใหม่ซึ่งโอกาสการเปลี่ยนขั้วก็จะเป็นไปได้ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ในช่วงที่ก้าวไกลอาจถูกยุบพรรคดังนั้นทั้งสามเรื่องที่พูดมามีความสัมพันธ์กันทั้งหมดส่วนกรณีที่นายทักษิณพูดถึงคนในบ้านป่านั้นมองว่าเป็นการโต้ตอบจากนายทักษิณกับสวทั้งสี่สิบคนที่เกิดจากการแต่งตั้งโดยคสช.เพื่อให้เห็นว่าใครอยู่เบื้องหลังอย่างไรเท่านั้น